ไปจ้า วันนี้สามแบรนด์เลยมั้งเนี่ย เช้า Heritage บาย เอ็ม ซี ตอนนี้ก็จัดเป็นโกเอ็มมิวสิกบ้างจ้า เนี่ยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาส่งงานนะคะ ปีคอร์สโกเอ็มมิวสิกจ้า วันนี้น้องก็วิ่งรถมารับเลย รวดเร็วทันใจ อันนี้ก็อยู่ในช่องเบสนะคะ อันนี้ก็ลองฟังเสียงเบสของโกเอ็มบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปลองเสียงไมค์กันจ้ะ
ทีนี้นะผู้ใหญ่ไม่ต้องร้องอีกแล้วนะ ไม่มาแล้วนะ
ไปจ้ะ ตัวนี้ก็มีไมค์ทั้งหมดหกช่องนะคะ ตัวนี้ โอเค เข้ากลางลองไมค์กันจ้ะ เดินดูได้เดินดูได้
ทดสอบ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 หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบสวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับ
ก็ทำไม่ได้ คิดถึงเธอ
อะไร เป็นอะไรวะ
ลองไม้ดิไม้ไม้ช่องอื่น
ช่องอื่นด้วย
เออ ลองครบเลยทีเดียว
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ก็เป็นเสียงไม้นะคะ ของปีคอร์สโกเอ็มนะคะ ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
ส่งงานค่ะ